ทำแค่ 3 step ฉีก หย่อน กด ชักโครกก็สะอาด น่าเข้ายาวนานกว่า 2 สัปดาห์ จริงดิ เราจะมั่นใจได้ยังไงอะว่าชักโครกที่บ้านของเรา เมื่อทำความสะอาดแล้วจะสะอาดจริงได้ทุกวัน ทั้งกลิ่น ทั้งคราบเหลือง ทั้งแบคทีเรียที่สะสมกันไปอีก อย่าปล่อยไว้นะเธอ ต้องรีบจัดการด้วยก้อนดับกลิ่นบลูไวท์ของ Rabbito ตัวดังใน TikTok หนึ่งกล่องเนี่ย ให้มาตั้ง 6 ก้อน แล้ว 1 ก้อนใช้งานได้มากกว่า 2 สัปดาห์ หรือกดน้ำได้มากกว่า 100 ครั้งเลยนะ วิธีใช้งานก็แค่ฉีกพลาสติกด้านนอกออก ฟิล์มด้านในไม่ต้องแกะนะ เดี๋ยวเขาจะละลายน้ำออกไปได้เอง ไม่ต้องกลัวอุดตัน แล้วเราก็หย่อนลงไปในชักโครกได้เลย ทิ้งไว้เพียงประมาณ 15 นาที น้ำที่เรากดหลังทำธุระเสร็จก็จะกลายเป็นสีฟ้า ช่วยชำระล้างสิ่งสกปรกไม่ให้ตกค้าง แถมมีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วยนะ เพราะเจ้าก้อนดับกลิ่นบลูไวท์เขามี 2 สีแบบนี้ สีฟ้าช่วยทำความสะอาด ส่วนสีขาวช่วยลดกลิ่นเหม็น ช่วยลดแบคทีเรีย ลดคราบเหลือง และมีกลิ่นหอมอ่อนๆมาให้ด้วย เราจะได้ไม่ต้องมาขัดชักโครกบ่อยๆกันอีกต่อไป และที่สำคัญผ่านการตรวจสอบมาตรฐาน FDA มีเลขที่รับแจ้งเป็นที่เรียบร้อย ก่อนใช้เป๊ปแนะนำให้ทำความสะอาดชักโครกก่อนนะ เพราะว่าเจ้าก้อนบลูไวท์เนี่ยเขาไม่ได้ช่วยทำความสะอาดคราบฝังแน่นเก่า แต่เขาช่วยลดคราบแบคทีเรียสะสม และชะลอการเกิดคราบเหลืองใหม่ ใครกำลังมองหาตัวช่วยทำความสะอาดชักโครก ที่ช่วยรักษาสุขอนามัยของทุกคนในบ้าน รีบกดตะกร้าด้านล่างได้เลย ยิ่งซื้อเยอะยิ่งคุ้ม ส่งฟรี มีเก็บปลายทางด้วยนะ